สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการสร้าง Full Stack Application แบบเบื้องต้นนะครับ ก็วิดีโอนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้ว่าเราสามารถที่จะเชื่อม Front End เข้ากับ Back End ได้ยังไงนะครับ ก็วันนี้จะพามาสร้างเป็นแอปพลิเคชันง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยจะมีการสร้าง เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ใช้ Front End เนี่ยในการดึง เอ พี ไอ จาก Back End มานะครับ ก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถใช้งานในส่วนของ Front End ร่วมกับ Back End ได้ยังไงนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ที่อยากให้ทุกคนนะครับที่กำลังเริ่มต้นนะครับ อยากจะเป็น Full Stack Developer ได้ดูกันในวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็มาติดตั้งโปรเจกต์กันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะ ซี ดี เข้าไปที่ Desktop นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm init vite at latest นะครับผมกด enter ไปนะฮะ อ่าเราจะใช้ Vite.js นะครับในการสร้าง project React ของเรานะครับ ก็ตรงนี้ตั้งชื่อว่าเป็น full stack dash app แล้วกันนะครับผมโอเค ก็ให้ทุกคนนะครับกด enter ไปนะฮะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกเป็น React นะครับ แล้วก็เลือกเป็น React ตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยผมจะ ซี ดี เข้าไปที่โฟลเดอร์อ่า full stack app ของเรานะครับผม โอเค แล้วก็ให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm i นะครับในการติดตั้ง dependency ต่างๆนะครับอ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดนะฮะโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาด้วย วี เอส Code นะครับ อ่า นี่ครับ จากนั้นนะครับข้างในโฟลเดอร์ full stack ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาสร้างโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า backend นะครับ อ่า เป็นโฟลเดอร์ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนเปิด terminal ขึ้นมาใน วี เอส Code นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะ ซี ดี เข้าไปที่โฟลเดอร์ backend นะครับ ก็ ซี ดี backend นะฮะ อ่า จากนั้นเนี่ยเราจะทำการติดตั้งนะครับในส่วนของ package.json file ในโฟลเดอร์ backend นะครับ ก็ใช้คำสั่ง npm init dash y นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับเราก็จะมาติดตั้งในส่วนของ express แล้วก็ nodemon package นะครับ ก็ใช้คำสั่ง npm i นะฮะ express แล้วก็ nodemon นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยในโฟลเดอร์ backend นะครับ เดี๋ยวทุกคนนะฮะ มาสร้างไฟล์นะครับ ก็ไฟล์ที่เราจะสร้างเนี่ยจะชื่อว่า แอป ดอท เจ เอส นั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ข้างในไฟล์นี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะสร้างตัวแปรชื่อว่า express นะครับ แล้วเราก็จะ require นะครับในส่วนของ express มานะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับสร้างคลาสชื่อว่า server นะครับ ซึ่งในคลาสตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีการเขียนโค้ดนะครับ สร้าง เอ พี ไอ แล้วก็เราจะให้ front end เนี่ยสามารถที่จะส่ง request มาเพื่อให้ back end ตอบกลับ เอ พี ไอ หรือว่า response ตอบกลับไปนะครับ โอเค ในนี้ฮะเดี๋ยวให้ทุกคนสร้างนะครับตัวฟังก์ชัน constructor ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้างในนี้ผมก็จะมีการสร้าง property ขึ้นมานะครับ ก็ตัวแรกจะเป็น app นะครับ ผมก็จะมีการเรียกใช้นะฮะ express นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ server นะครับ จากนั้นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ middleware นะครับ อ่าผมก็จะมีการเรียกใช้นะครับตามนี้ ซึ่งเจ้า method หรือว่าฟังก์ชัน สอง ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสร้างที่หลังนะครับ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น route นะครับอ่าที่เราจะมีการเรียกใช้นะครับ ก็ตรงนี้หลายคนนะครับ อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็คือเวลาที่เรามีการเรียกใช้คลาสตัวเนี้ยนะครับ ตัว method constructor เนี่ยก็จะถูกเรียกใช้อัตโนมัตินะครับ แล้วโค้ดข้างในเนี่ยก็จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชัน server middleware แล้วก็ route สาม ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาสร้าง middleware กันนะครับ ก็สร้างนะครับ method ชื่อว่า middleware นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็น middleware ที่เราจะเอาไว้แปลงข้อมูล JSON นั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะดึงนะครับตัว this dot app มานะฮะ แล้วก็เรียกใช้ method use นะครับ เพราะว่าเรามีการสร้างนะครับ express application แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร app นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีการแปลงในส่วนของข้อมูล JSON เนี่ยให้เป็น JavaScript object นั่นเองนะครับ เราก็จะดึงตัวแปร express มา แล้วก็ใช้ method json ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือเราจะมีการใช้นะครับ app.use นะครับ แล้วผมก็จะมีการรับ request response มาตามด้วยฟังก์ชัน next นะฮะ โอเค แล้วก็ return นะครับ ตรงนี้ผมจะ console log ออกมานะครับว่า hello middleware นะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน next นะฮะ เพื่อให้อ่ามันสามารถที่จะทำงานได้ต่อไปนั่นเองนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ middleware ที่เราจะเอาไว้แปลงข้อมูล JSON ของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็น route นะครับ method ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นทางของแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะดึงนะครับ this dot app แล้วก็เรียกใช้ method get นะครับ แล้วก็หน้าแรกนะครับ เราก็จะกำหนดเป็น slash นะครับ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยต้องการใช้ front end นะครับ ยิง request มา ตรงนี้ก็จะเป็น route ที่เรายิงมานะครับ ก็คือจะเป็น slash เป็นหน้าแรกนะครับ โอเค ก็ผมจะรับ request response มานะครับ แล้วก็ return จากนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะส่ง response ตอบกลับไปเนี่ย ก็คือเราจะต้องมีการดึง response object มานะครับ แล้วเรียกใช้ method JSON นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่เราจะตอบกลับไปเนี่ย จะเป็นข้อมูลแบบ JSON นั่นเองนะครับ โอเค ก็สร้าง JSON object เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะส่งข้อมูลอ่าเป็น user นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ user ตรงเนี้ยก็คือเราจะมีการเก็บข้อมูลเป็น array นะฮะ ข้างใน array ตรงนี้ก็จะมี object นะครับ อ่า ก็ให้ทุกคนสร้างนะครับ name ขึ้นมา ตรงนี้ผมจะใช้เป็น John นะครับ แล้วก็ last name นะครับ เป็น Doe นะฮะ อ่า จากนั้นนะครับก็คือจะเป็น Jane นะฮะ แล้วก็ Doe ตามนี้แล้วกันนะครับ อ่า จะเป็นข้อมูล สอง ตัวตามนี้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ method route นะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับทุกคนก็คือจะเป็น method server นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะใช้นะครับ เป็น method ที่เราจะให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย มันมีการ run หรือว่า start นั่นเองนะครับ ก็ดึงนะครับ this dot app มา ตามด้วยใช้ method listen นะครับ ผมก็จะ listen ที่ port อ่าสามพันหนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็จะมีการ return นะครับ callback function ผมจะให้ขึ้น console log มาว่า server starting on port สามพันหนึ่ง นะครับผม โอเค ตามนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็คือเราจะต้องมีการ export default แล้วก็เรียกใช้นะครับในส่วนของ server class ของเรานะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น server constructor ตามนี้นะฮะ อ่ะ ให้ทุกคนกด save ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมา start server ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ไฟล์ package.json นะฮะ แล้วเราจะมาเพิ่มสคริปต์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสคริปต์ dev ละกันนะครับผม อ่ะ ผมก็จะมีการเรียกใช้ nodemon นะครับ แล้วก็ให้มันไปเรียกใช้นะครับ หรือว่าไป watch ตัวไฟล์ app.js นั่นเองนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเวลาที่เรามีการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ย เวลาที่โค้ดมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะได้ไม่ต้องมา restart server ทุกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ terminal นะ ก็สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่โฟลเดอร์ backend นะครับ ก็ให้ทุกคนนะฮะใช้คำสั่ง npm run dev ได้เลยนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้เดี๋ยวมีปัญหานิดนึงนะครับ export default นะฮะ บรรทัดที่ สามสิบเจ็ด นะครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเช็คโค้ดนิดหนึ่งนะครับ อ่า ผมคิดว่าเดี๋ยวมาที่ package.json นะครับ ผมน่าจะต้องกำหนดนะฮะในส่วนของตัว type นะครับ เป็นอ่า module นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จากการสร้างตัวแปรแบบนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น import นะครับ ตามด้วย express นะครับ ก็ import from express ตามนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคน อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันของเราก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วเห็นไหมฮะ ก็จะมี console log ออกมานะครับว่า server starting on port สามพันหนึ่ง นะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ Chrome นะครับ ก็ให้ทุกคนนะฮะเข้ามาที่ localhost นะครับ port สามพันหนึ่ง นะครับ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าหน้าแรกของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูล เอ พี ไอ ที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยตอบกลับมาหรือว่าส่ง response กลับมานะครับ โอเค อ่า ทีนี้กลับมาที่ วี เอส Code นะครับ ก็ในส่วนของ Terminal เนี่ยนะครับ ก็จะมีการขึ้นมาว่า hello middleware ด้วยนะครับผม โอเค ก็ตามที่เรา log ตามนี้เลยนะครับ อ่า จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ React นะครับในการยิง request ไปที่ server เพื่อทำการขอข้อมูลจาก เอ พี ไอ ตรงนี้นะครับของเซิร์ฟเวอร์ของเรานะฮะ อ่ะ ก็มาที่โฟลเดอร์ src เลย แล้วก็มาที่ไฟล์ app.jsx นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ยบวก terminal เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm run dev ได้เลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการเปิดในส่วนของ front end ของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะย้ายมาตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ นี่คือจะเป็น front end ของเรานะฮะ ทีนี้นะครับกลับมาที่ วี เอส Code นะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับ import ในส่วนของ use effect มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ เราจะมีการใช้ use effect นะครับในการดึงข้อมูลมา แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาแสดงที่หน้าเว็บนั่นเองนะครับ อ่ะก็ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียกใช้ use effect นะฮะ โอเค ก็พิมพ์โค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ข้างใน use effect เนี่ย ผมจะมีการสร้างนะครับฟังก์ชันนะฮะ ชื่อว่า get data นะครับ เป็น async function นะฮะ อ่าแล้วก็จะมีการใช้ try catch นะครับ ในกรณีที่มี error อะไรนะครับ ในส่วนของ catch เนี่ย ผมก็จะให้ console log นะครับ ออกมาว่า something went wrong นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความ error นะฮะ อ่าตามนี้นะครับ ทีนี้ข้างใน try เนี่ย ผมก็จะมีการ fetch ข้อมูลจาก เอ พี ไอ นะครับ ก็สร้างตัวแปรชื่อว่า response มา ตามด้วยเราจะมีการ await นะครับ แล้วก็เรียกใช้ fetch นะฮะ ผมก็จะ fetch ไปที่ http colon slash slash localhost port สามพันหนึ่ง นะครับ โอเค จากนั้นหลังจากเราได้รับ response มาเนี่ย เราจะต้องแปลง response นะครับ จากข้อมูล JSON ให้เป็น JavaScript object นะครับ ก็ตรงนี้ให้ทุกคนสร้างตัวแปรนะครับ data แล้วก็เราจะ await นะครับ ตามด้วยเอาตัวแปร response มา เรียกใช้ method JSON นะครับ ทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยลอง console log data ดูนะครับผม อ่ะ ก็กด save ไปนะครับ ทีนี้มาที่ Chrome นะครับ แล้วคลิกขวา inspect นะฮะ มาที่ console นะครับ อ่า ตรงนี้ข้อมูลไม่มานะครับ อ้อ ตรงนี้ผมลืมไปนะครับ ลืมเรียกใช้ฟังก์ชันนะฮะ อ่าขออภัยนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ Chrome อ่า ตรงนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเห็นไหมว่า access to fetch at นะครับ localhost port สามพันหนึ่ง from origin localhost สามพัน has been blocked by CORS นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ เป็นเรื่องที่ front end ทุกคนเนี่ย น่าจะเคยเจอกันมาแล้วก็ปวดหัวมากนะครับ ก็คือถูกบล็อกโดย CORS นั่นเองนะครับ วิธีแก้คืออะไรนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปแก้ที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็คือแก้ในส่วนของ CORS นะครับ เพื่อให้ตัว เอ พี ไอ จากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันสามารถที่จะอนุญาตให้เราเข้าถึงได้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค ก็มาที่ วี เอส Code นะครับ แล้วมาที่ไฟล์ app dot js นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกลับมาที่ Terminal ของตัว backend ของเรานะครับ อ่ะ แล้วก็มาด้านบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ import อ่าตัว CORS มาก็เดี๋ยวให้ทุกคนปิดเซิร์ฟไปก่อนนะครับ กด Ctrl C นะครับ แล้วให้ทุกคนติดตั้งนะครับในส่วนของ CORS นะครับ อ่าใช้คำสั่งตามนี้ได้เลยนะครับ อ่า enter ไปนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ให้ทุกคนมาทำการ import นะครับ CORS from CORS มาตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียกใช้มันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาที่ในส่วนของ middleware ตรงนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ว่า CORS added นะครับ ก็ให้ทุกคนเรียกใช้เลยนะครับ ก็ใช้ this dot app dot use ตามด้วยเรียกใช้ middleware CORS ตัวนี้นะครับ อ่า เพื่อให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอนุญาตให้ front end สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ยหลังจากเราเพิ่ม CORS เสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนมาใช้คำสั่ง npm run dev เหมือนเดิมนะครับ ในการ start server ของเรานะฮะ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวมาที่ Chrome นะครับ และให้ทุกคน refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย หลังจากที่เรามีการเพิ่ม CORS มานะครับ ข้อมูลเนี่ยก็สามารถที่จะถูก fetch มาได้แล้วนะครับ เห็นไหมก็จะเป็น object users นะครับ มี array สอง ตัวนะครับ อ่า มี object สอง ตัวอยู่ในนี้นะฮะ โอเค ข้อมูลเราเนี่ยสามารถที่จะดึงมาได้แล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปคืออะไร ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอาข้อมูลที่เราดึงมาได้เนี่ย เอามาแสดงที่หน้าเว็บของเรานะครับ อ่ะ ก็กลับมาที่ V S Code แล้วก็มาที่ไฟล์ app dot J S X นะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาที่ในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ อ่า ให้ทุกคนนะฮะลบข้อมูล tag p ตรงนี้นะครับทิ้งไปนะฮะ จนถึงตัว อ่า ในส่วนของ header ตรงนี้ อ่า ให้เหลือแค่นี้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้าง U L ขึ้นมานะครับ ภายใน U L เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีการ map ข้อมูลมา หรือว่า loop ข้อมูลเอามาแสดงนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีการอ่าสร้าง state ใหม่นะ ก็ผมจะเปลี่ยน state นะครับ เป็น users แล้วก็ set users นะครับอ่าค่าเริ่มต้นของ state ตรงนี้ก็คือจะเป็น array เปล่านะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ยในส่วนของการ log ข้อมูลตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าเรารู้แล้วว่าข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะดึงมาได้แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนจาก console log เนี่ยเป็นตัวนี้ฮะ อ่า เป็นการเรียกใช้ฟังก์ชัน set users นะครับ โอเค แล้วเราก็จะส่งนะครับในส่วนของ data แล้วก็เข้าถึงตัว property user นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ อ่ะนะครับ กด save ไป ทีนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับมาที่ U L นะครับ เราก็จะมีการ loop โดยการใช้ map method นะครับ ก็จะดึง state users มานะครับ แล้วก็จะใช้ method map นะครับ map ก็จะมีการรับ parameter มา หนึ่ง ตัวนะครับ อ่า จากนั้นเราก็จะ return นะครับ แล้วก็จะแสดงข้อมูลออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะมี li นะฮะ อ่า ภายใน li เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมีการกำหนด key ให้มันก่อนนะครับ ผมก็จะเข้าถึง อ่า user dot last name แล้วกันนะครับ เป็น key ของมันนะฮะ โอเค จากนั้นใน li นะครับ ก็เราจะเอาชื่อกับนามสกุลมาแสดงนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ใช้นะครับ อ่า การเข้าถึงข้อมูลจาก parameter user นะครับ แล้วก็เข้าถึงชื่อนะครับ กับเข้าถึงนามสกุล last name ตามนี้นะฮะ อ่ะ ให้ทุกคนกด save ไปนะครับ แล้วกลับมาดูที่ Chrome นะฮะ อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีข้อมูลนะครับ John Doe กับ Jane Doe มาแสดงแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเราสามารถที่จะเชื่อม Front End กับ Back End เข้าด้วยกันได้ยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่านี่ฮะเราจะใช้ Back End เนี่ยทำการสร้างเป็น เอ พี ไอ นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลขึ้นมา แล้วก็เราสามารถใช้ Front End นะครับในการที่จะส่ง request นะครับเพื่อเข้าไปขอข้อมูลหรือว่าดึงข้อมูลมาแสดงที่หน้าเว็บได้แบบนี้นั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง PatiphanPhengpao Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ